สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะท่านเหรียญวัตถุมงคลนะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพหูรมานค่ะ
องค์พหูรมานหลวงปู่ศิลาได้โปรดเมตตาปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานชาวไทยทั่วหน้า
เมตตาอธิษฐานจิตปลูกเสกเดียวนะคะท่าน เหรียญพหูรมานนะคะ มีประสบการณ์จากสนามรบชายแดนไทยกัมพูชานะคะศรัทธาเชื่อบารมีหลวงปู่คุ้มครองทหารไทยแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ท่านใดที่ตามหาตามเก็บกันอยู่นะคะวันนี้ไม่พลาดนะท่านเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะคะ
เอโยกราบก้มพนมมือว่าสาธุคันแม่นลูกศิษย์เหลืออยู่
เดี๋ยวหนูจะเปิดตัวอย่างเหรียญให้กับคุณท่านได้รับชมสดๆไปพร้อมกันวันนี้ค่ะ ท่านต้องไม่พลาดนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือของท่าน มีจำนวนจำกัดนะคะ ย้ำอีกทีมีจำนวนจำกัดของท่านได้แบ่งปันมาน้อยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้วันนี้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้ในวันนี้หนูยินดีมากๆค่ะ วันนี้มีมาแบ่งปันให้กับท่านนะคะ ให้ได้รับชมทั้งหมดสองเนื้อด้วยกันค่ะท่าน เป็นเนื้อฝ่าบาทนะท่านลงยาสีแดงนะคะ แล้วก็เนื้อฝ่าบาทนะท่านลงยาสีเขียวเหนียวซับนะคะ ท่านใดศรัทธาเหรียญไหนปิดให้ทันจองกันให้ทันมีจำนวนจำกัดค่ะที่สำคัญนะคะท่านหากวันนี้ท่านใดบูชาเหรียญวัตถุมงคลนะคะ หลวงปู่ศิลาวันนี้ค่ะ ท่านจะได้รับผ้ายันด้วยนะคะ เป็นผ้ายันพุทโธอรหังน้องท่านและก็พยันเหนือดวงนะคะ ไม่อดไม่อยากแคล้วคลาดหนุนทรัพย์หนุนดวงค่ะโภคทรัพย์มหานิยมเจริญก้าวหน้าไม่มีหยุดนะคะ แบ่งปันให้กับท่านด้วยนะคะ ท่านจะได้รับเหรียญนะคะ พร้อมผ้ายันไปเลยของท่านมีจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะของท่านไม่มีมาเสริมนะคะใดที่ยังไม่เคยเห็นเนื้อเหรียญองค์พระนะคะ วันนี้นะคะท่านเดี๋ยวมารับชมสดๆไปพร้อมกันเลยนะคะญาติเปิดหนึ่งเหรียญนะคะ ให้ท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันค่ะองค์นี้นะคะที่หนูเปิดนะคะ หนูก็ขออนุญาตนะคะ เก็บไว้บูชาเองเลยนะคะ องค์นี้ที่หนูเปิดเป็นตัวอย่างให้ท่านได้รับชมเนื้อองค์พระกันนะคะ หนูก็จะเก็บไว้บูชาเองค่ะ ท่านก็จะได้รับองค์นะคะ ที่อยู่ในกล่องซีลเดิมนะคะ ท่านกล่องเดิมซีลเดิมไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ ท่านสามารถนำไปรุ้นหมายเลขโค้ดกันเองนะคะท่านมีหมายเลขโค้ดต่อโค้ดทอพอทุกองค์ทุกรายการของท่าน ท่านได้รับพร้อมกล่องเดิมซีลเดิมไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ ราคายังไม่แรงนะคะท่านพอเก็บกันได้นะคะ เชื่อว่าในอนาคตท่านราคาไปไกลแน่นอนค่ะ ขออนุญาตเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้ท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันวันนี้ค่ะ แกะรับชมไปพร้อมๆกันค่ะท่านนี่ค่ะ เหรียญนี้นะคะ พระหูรมานนะคะ อธิษฐานจิตด้วยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคุณท่านจะเป็นเนื้อลงยานะคะคุณท่านสีเขียวนะคะเป็นเนื้อทองฝ่าบาทสีเขียวนะท่านลงยาเขียวงดงามมากๆค่ะท่านดูนะคะเหรียญนะคะตัวหนุมานชัดๆเลยนะท่านเหรียญนี้หนูก็จะเก็บไว้เองนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตแกะออกจากถุงซีลค่ะท่านท่านก็จะได้รับอยู่ในถุงซีลเลยนะคะขออนุญาตแกะของท่านเพื่อให้คุณท่านได้รับชมเหรียญเนื้อกันชัดๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่าน ให้ท่านได้ชมกันชัดๆค่ะถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะวันนี้ค่ะท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองฝ่าบาทนะคะท่านลงยาสีเขียวนะคะท่านใดถูกโฉลกกับสีเขียวเหรียญงามมากๆค่ะท่านดูนะคะตัวหนุมานค่ะเหรียญคมเหรียญสวยนะคะเหรียญคมเหรียญสวยของท่านเหรียญชัดๆเลยนะคะเนื้อลงยางามๆค่ะนี่ค่ะเนื้อลงยาท่านเต็มเลยนะท่านไม่พลาดนะคะท่านเห็นแล้วว่าอย่างไรบ้างค่ะงดงามมากๆค่ะ พุทโธอรหังนะคะท่านยันพหูรมานนะคะ ให้ชมด้านหลังกันค่ะท่าน เนี่ยค่ะท่านดูนะคะขอบตัดด้านข้างนะคะเส้นสายฝนวิ่งคมๆเลยนะคะเส้นขอบตัดงดงามมากๆค่ะท่านเส้นขอบตัดทั้งสองฝั่งนะคะงดงามค่ะด้านหลังนะคะท่านประกอบไปด้วยนะคะสองยันนะคะท่านเรียกว่ายันพหูรมานและยันพุทโธอรหังนะคะวันนี้นะคะท่านหนูหนูได้หมายเลขโค้ดหกสี่องค์นี้หนูขออนุญาตนะคะท่านเก็บไว้บูชาเองนะคะไม่ปล่อยนะคะองค์นี้หนูเก็บไว้บูชาเองไม่ปล่อยนะคะนี่ค่ะต่อโค้ดทพจุดสองค่ะต่อโค้ดทพจุดสองน้องท่านหมายเลขโค้ดค่ะยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะเหรียญงามมากๆค่ะท่านวันนี้นะคะท่านได้รับชมเหรียญองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะหนูเปิดให้ชมกันเลยนะคะ ตัวหนุมานลายเส้นคมๆเลยน้องท่านนี่ค่ะ เนื้อลงยาท่านเต็มนะคะเป็นเนื้อทองฝ่าบาทลงยาเขียวค่ะท่าน หากวันนี้ท่านใดศรัทธานะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันหนึ่งเหรียญที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทของท่านแบ่งปันหนึ่งเหรียญที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะแบ่งปันกันไปให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะท่านหมดแล้วหมดเลยนะคะท่านหาไม่ได้แล้วนะท่านไม่มีมาเสริมนะคะวันนี้นะคะ หากท่านบูชาหนึ่งองค์นะคะองค์นี้นะท่านก็จะเป็นเนื้อลงยานะท่านสีเขียวงดงามมากๆเลยนะท่านปิดให้ท่านจองกันให้ท่านค่ะรับชมองค์ต่อไปกันเลยนะคะท่านนี่ค่ะท่านใดสนใจนะคะขออนุญาตเลยนะคะรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะท่านให้กับท่านได้ชมไปพร้อมๆกันค่ะนี่ค่ะ ท่านนะคะจะได้รับนะคะในกล่องที่ซีลเดิมเลยนะท่านไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะท่านจะได้รับกล่องนะคะลุ้นหมายเลขโค้ดกันนะคะท่านองค์นี้ที่หนูเปิดเป็นตัวอย่างให้กับท่านนะคะหนูขออนุญาตเก็บไว้บูชาเองเลยนะท่านเหรียญพหูรมานค่ะอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ศิลานะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยค่ะท่านองค์นี้นะคะเป็นเนื้อทองฝ่าบาทลงยาสีแดงของท่านเหรียญงามมากๆเลยนะคะรายการนี้นะคะ นี่ค่ะเหรียญงามมากๆเลยนะท่านรายการนี้นะคะแกะจากถุงซีลนะคะท่านจะได้รับในถุงซีลอีกทีนะคะท่านเหรียญงามเหรียญสวยทุกรายการเลยนะคะ นี่ค่ะท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวให้ชมกันชัดๆอีกทีค่ะท่านนี่ค่ะเหรียญงามนะคะท่านองค์นี้นะคะเนื้อทองฝ่าบาทลงยาสีแดงค่ะยันอักขระท่านชัดนะคะตัวหนุมานของท่านลายเส้นคมลายเส้นลึกนะคะลงยาเต็มเลยนะท่านสีแดงงดงามค่ะท่านดูนะคะเนื้อทองฝ่าบาทนะคะลงยาแดงค่ะลายเส้นคมๆเลยนะท่านงดงามมากๆค่ะไม่พลาดนะคะท่านดูนะคะนำไปเลี่ยมใส่กรอบได้นะคะดูมุมไหนก็สวยของท่านต้องไม่พลาดค่ะท่านดูนะคะลายเส้นขอบตัดลายเส้นขอบตัดคมๆเลยนะท่านเหรียญงามมากๆเลยนะคะด้านหลังค่ะประกอบไปด้วยนะท่านยันพหูรมานและยันพุทโธอรหังค่ะวันนี้นะคะหนูได้หมายเลขโค้ดสามศูนย์ห้าค่ะสามศูนย์ห้านะคะองค์นี้หนูขออนุญาตเก็บไว้บูชาเองเลยนะคะท่านจะได้รับในกล่องเดินซีนเดินที่ไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นของท่านนี่ค่ะต่อโค้ดทพจุดสองนะท่านต่อโค้ดนะคะโค้ดนะคะจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะเนื้อลงยาสีแดงนะคะเนื้อทองฝาบาทยันอักขระท่านเต็มนะท่านเหรียญสวยเหรียญคมนะคะรายการนี้นะคะท่านเห็นแล้วว่าอย่างไรบ้างคะงดงามมากๆเลยนะคะท่านนี่ค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะตัวหนังสือนะคะท่านอักขระท่านชัดหนุมานตัวใหญ่ๆชัดๆเลยนะท่านตัวหนุมานใหญ่ๆชัดๆเลยนะคะลายเส้นคมลายเส้นลึกของท่านนี่ค่ะงดงามมากๆเลยนะคะยันพุทโธอรหังนะคะท่านท่านใดสนใจรายการนี้ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะหากวันนี้นะคะท่านย้ำอีกทีนะคะมีจำนวนจำกัดค่ะย้ำอีกทีนะคะมีจำนวนจำกัดค่ะหากท่านใดบูชาหนึ่งองค์นะคะหากท่านใดบูชาหนึ่งองค์แบ่งปันนะคะท่านที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะบูชาหนึ่งองค์แบ่งปันที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะหากวันนี้นะคะท่านใดสนใจบูชารับคู่นะคะเป็นเนื้อทองฝาบาทลงยาสีเขียวและสีแดงนะคะรับคู่นี้นะคะแบ่งปันกันเลยค่ะท่านวันนี้นะคะให้ทานกันนะคะที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เก้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะพร้อมให้ผ้ายันให้กับท่านเลยนะคะมีจำนวนจำกัดนะคะท่านหมดแล้วหมดเลยไม่มีมาเสริมนะท่านจองมาได้เพียงเท่านี้นะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาค่ะท่านใดได้ไปในวันนี้มีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้หนูยินดีมากๆเลยนะคะท่านสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ